สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สองหนึ่งสี่ หนึ่งสองห้า สองสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์นะหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี สี่กับเจ็ดหกกับเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่งหกสี่เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสี่สองหก จับคู่ก็สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าหกนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับคู่ไขว้ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด สองสี่หกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเนาะ เลขคู่เลขคี่เนาะง่ายๆสั้นๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ